Bubbles, bubble tales, bubble tales, bubble tales. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. La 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 la. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. Bubble Tales.
หวัดดีจ้า หนูใช่พี่เลี้ยงเด็กหรือเปล่า ใช่ค่ะ หนูมาดูแลน้อง พ่อเปิดประตูให้พี่เลี้ยงเด็กหน่อย อ๋อหวัดดีจ้ะเข้ามาได้เลย ขอบคุณค่ะ แนนนี่เข้ามานั่งก่อนสิจ๊ะ ขอบคุณค่ะ นี่แม่นะ และผมเป็นพ่อ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แล้วน้องอยู่ที่ไหนคะ อ๋อ เขาอยู่ข้างบนจ้ะ เขาชื่อบับเบิ้ล งั้นเราขึ้นไปหาเขากันเลยนะ นี่ไงจ๊ะบับเบิ้ลลูกสาวของฉัน โอ้น้องน่ารักจังเลยค่ะ ขอบใจจ้ะหนู เดี๋ยวเราจะออกไปงานปาร์ตี้กัน เธอช่วยดูแลน้องหน่อยนะ แล้วก็ช่วยทำอาหารให้เขาด้วยนะจ๊ะ ฉันเตรียมทุกอย่างไว้แล้วในครัว ได้เลยค่ะ หนูจะดูแลเขาอย่างดี เที่ยวให้สนุกนะคะ บับเบิ้ลมาอาบน้ำกันเร็ว โอ้ ดูฟองสบู่สิ น่าเล่นจังเลยเนาะ แต่พี่ว่าหนูตัวเล็กเกินไปสำหรับอ่างเนี่ย เราคงต้องมาอาบในนี้กันดีกว่า ลงไปเลยบับเบิ้ลเป็นยังไงจ๊ะ ชอบอาบน้ำไหม ฮะเสร็จแล้วเป็นยังไงล่ะ สดชื่นไหม ปวดท้องอึเหรอ เดี๋ยวพี่จะอุ้มหนูไปอึตรงนี้นะ บับเบิ้ลนั่งตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะทำซุปให้ หนูอยากทานซุปอะไรล่ะ เอาซุปไก่ดีไหม รอเดี๋ยวนะจ๊ะ นี่ไงเสร็จแล้วซุปของหนู ต้องทานให้หมดเลยนะบับเบิ้ลรู้ไหม โอ้โห บับเบิ้ลคนเก่ง หนูทานหมดเกลี้ยงเลยเก่งมาก เดี๋ยวพี่เอาจานไปล้างก่อน แล้วเราค่อยมาฟังนิทานกันนะ หนูอยากฟังเรื่องอะไรดีล่ะ เดี๋ยวพี่หาดูก่อนนะ เอาเรื่องเกี่ยวกับนางฟ้า Fairy Tales เอาไหม อ๋อ เจอแล้วนี่ไง บับเบิ้ล หนูนอนหลับตานะ เดี๋ยวพี่จะเล่านิทานสนุกๆให้ฟังจ้า
ถ้าชอบ Bubble Tale อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย